สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ได้เวลาเป็นลาวแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไปเลยลาวพัฒนา นะคะ 40 43 47 70 73 76 70 อย่าลืม 10 นะ อยู่ตรงนี้ละ 27 ลาวพัฒนาก็เอาใจยากนะ ลาวพัฒนานะทุกคน นะฮะ 3 ตัวอะไรดี ง่วงนอนแล้ว นะคะ ประมาณนี้ 4 ตัว นะคะ นี่คือ 4 ตัวนะทุกคน นะคะ นี่คือ 4 ตัวนะ นี่คือ 4 ตัวนะ เน้นไปเลยนะคะ เน้นอะไร นะคะ เน้นจ้า เน้นจ้า 10 14 17 92 95 98 นี่คือเน้นนะคะ เน้นแค่นี้พอ หนูไม่เน้นเยอะ สามตัวสี่ตัว ก็ว่ากันไปนะพี่น้อง นะฮะ นะฮะ ลาวพัฒนา ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกคน ประมาณนี้นะฮะ ลาวพัฒนาไม่มีอะไรที่แน่นอนนะทุกคนนะ ขอให้โชคดีค่ะ